Nothing left. So sick of playing, I don't want this anymore. The thought of you so fucking fun. You wanna murder, I'll be one.
สนับสนุนโดย
Enough's enough, we're done.
TGN
You told me think about it, well I did. Now I don't wanna feel a thing.
เล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการ MR.TAEZA Gamer TV นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Gunship Battle 3D นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับสงครามเฮลิคอปเตอร์กับกลุ่ม อะไรนั่นแหละ บึ้ม เล่นเลย คลิปนี้ผมจะขอไม่พูดยาวเกินไปเพราะว่ามันกับเกมนี้มากๆ เฮ้ย โดนเลย ผมมึง แอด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  ปัง เยอะเยอะ เหลืออยู่ป้อมหนึ่งแป้ว ไปเลย แม่ ปล่อยจรวดยังกับปล่อยขี้ เดี๋ยวขออนุญาต วางจุดก่อน โดน <laughs> ไปทั้งกอง อย่างเยอะ ขออนุญาตออกไปซื้อเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะฮะ เฮลิคอปเตอร์เยอะมาก ปืนแตก อะไรเนี่ย ดูซิมีอะไรให้ดูมั่ง โอ้โห แต่ละอัน ยังไม่เอา ดอแด รุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่ อันนี้140เอาว่าผมจะเล่นแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยว ไปอัปเกรด อะไรเนี่ย70แบะ นี่ก็70แบะ ครบ นี่อันนี้ อะไรอ๋อ เอาเป็นแบบเดิมดีกว่า เดี๋ยว เนี่ยแหละ ไปเริ่มภารกิจต่อ อ๋อ ทำไม slow motion อย่างนี้ เครื่องมีปัญหาหรือเปล่า แหม มัน slow motion เกินแล้ว เมื่อกี้ slow motion ไปเลย ยิงก็ไม่โดน <laughs> ยิงแบบไม่มีเสียง แน่ ยิงก็ ดู กวนตีนนะเว้ยยิงก็ยิงไม่โดน ผม ยิงโพะหัวแตก ยิง ล้างบางมาให้หมด มึงไม่พังใช่ไหมไม่พังใช่ไหม ไม่พังให้กูใช่ไหม อย่างนี้ต้องเล่นของใหญ่แล้ว ขอยัดวนวนเอา ต้องเล่นกลางทุ่งเลย บึบ มาเลยหนูแงว เขาเรียกของหนักเว้ย อะไรน่ะ ขอล้างบางมันก่อน แบะ อันนี้ล้างยากว่ะ พาเลยดีกว่า <laughs> มันชอบมีโฆษณาอยู่เรื่อยเลยอะไรวะเนี่ย เล่นต่อ มาเลย เลย <laughs> ไปรวดเดียว งับ ไปอีกสิครับ ไปอีกสิครับ ไปอีก ช้าว่าต้องไปเร็วๆเลย จะสโลไปไหนเนี่ยฮะ มึงจะสโลไปไหนแล้ว ตายคุณตาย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  แปะ ตายในที่สุด ผ่านอีกแล้ว เป็นอะไรที่ง่ายมากๆแม่บังรำคาญเนาะทุกทีเลย มาเลยไม่เคยกลัว มา เงี้ย จะ slow ไปไหน มึงจะ slow ไป ไหนของมึงเนี่ย จะ slow ทำไมนักหนาวะ กูรำคาญจริงๆเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ชอบ slow ด้วย สงสัยเฟรมตก เสียงดังทำไมวะ น้องควรหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง แพ้ ยัง slow อีกแล้ว slow อีกแล้ว อย่าเซ แพ้ เอ๊ะ เราต้องเคลียร์จุดให้หมด เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ งับ กินขนมต้มกูหน่อยไหมขนมต้มกูหน่อยไหม ขออนุญาตสักครู่นะครับ มากันต่อเลย slow แล้วครับพี่น้อง มึงจะ slow ทำไมนักหนาวะ ยัง เกมเนี้ยไม่ชอบ slow บ่อยด้วย
โอ้ยแม่มึง
ไปให้หมดไปให้หมด ชนะ โหได้ตังค์ตั้ง12,000ก็จะขอจบคลิปไปแล้วก็เดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใน part ที่2ใน เกม Gunship Battle นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย